สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ จำเป็นนะครับ เหลี่ยมจำเป็นต้องมาขายปลาดุกเองนะครับ เพราะว่าแม่ค้าที่ ผมมาส่งให้นี่ บังเอิญว่า หยุดนะครับ ผมก็ต้องมาขายเอง เพราะไม่มีคนแทนครับปลาก็ปลาของเราก็ต้องออกให้ได้เรื่อยๆนะครับ ไม่งั้นปลามันติดอยู่ในบ่อเดี๋ยวมันจะใหญ่ แล้วต่อไปมันจะขายไม่ได้นะครับ มาดูบรรยากาศในตลาด นะครับ ขณะนี้ขณะนี้เวลา สิบโมงครึ่งนะครับ สิบโมงเช้า สิบโมงครึ่งนะครับ นะครับ คนก็รู้สึกว่ากัน ยังคลึกครื้นอยู่นะครับ ยังไม่ได้วายนะครับ ตอน ตอนเช้าเนี่ย ตอนหัวรุ่งนะครับ ผมมาตอนหัวรุ่งเนี่ยคือคนแน่นมาก คน เรียกได้ว่าเอาไม่ทันครับ ผมว่าจะไลฟ์สดตอนนั้น แต่ไม่ไม่มีโอกาส ผมต้องทำปลาด้วย โทรศัพท์ร่วงครับ เนี่ยครับผม ต้องทำปลาด้วยนะครับ ผมต้องทำปลาด้วยก็เลย เมื่อตอนเช้าไม่ได้มีโอกาสไลฟ์สดนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ สำหรับผู้ที่ชมอยู่นะครับ ว่าเอ่อ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ในตลาดนี้ ราคาปลาดุกราคา อันนู้นปลาไก่เนื้ออะไร นะครับ อันนี้ ขายได้ประมาณวันละ ร้อยกว่าโลนะครับ นะครับ ไม่ฟักไปแล้วฟักแล้วเหรอ อันนี้เป็นแผง ปลากระพงนะครับอยู่ข้างๆกัน ส่วนข้างหน้าข้างหน้านู้นเป็นปลาทะเลนะครับ ปลาลังปลาแดง โอ้ยปลาโน่นนี่นั่น เยอะแยะไปหมด ปูก็มีครับปูอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ตลาดก็ จำเป็นนะครับจำเป็นคนต้องจำเป็นต้องออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับถึงแม้จะเป็นช่วงโควิดก็ตามนะครับ รู้สึกว่าณวันนี้คนเริ่มจะไม่ค่อยกลัวโควิดเท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่า มันดีกว่าไม่ได้ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปถาม แม่ค้ากันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ เจอแล้วครับเป้าหมายผมผ้าคลุมสีแดงนะครับ แม่รอเป็นไงบ้างวันนี้
สบายดี
อ่ะขายดีไหม
ขายได้
น่ะ โอ้แม่รอนี่ขายเยอะแยะเลยนะครับ
เออขายขายเยอะ
ทั้ง นี่ครับปลาหมึก
เฟซให้เราด้วยเลย
เนี่ยเนี่ยไลฟ์สดอยู่
นี่ปลาปลาทับทิมมีไหมปลานิลมีไหมเอามาให้มั่งแต่
โอ้ช่วงนี้ไม่ได้ขายปลานิลแล้ว
ทำไมอ่ะ
เจ้าปลานิลไปตัดยางซะแล้ว
อืมกะกะมีก็เอามาให้เก็บตัดตัดมากิโลก็ได้ก็ได้
อืม
ถ้าคุณหาปลานิลก็เยอะหลัง
อันนะ เขาไม่ได้ทำแล้ว
อ่า
เขาไปตัดยางซะแล้ว
หยุดแล้วใช่ไหม ทำไมอ่ะก็ไม่ตั้ง
นั่นน่ะมันไม่ค่อยได้อะไร
ดีขายดีไหมปลาดุก
ปลาดุกขายได้วันนี้
อืมเนี่ยชาลีไหมเลย
มัน
เออไม่ได้บอกเฮ้ย
<laughs>
ชาลีทำอะไร
ฮะแมคโคร
เป็นเลย
อยู่บ้าน
อืม
อืม
นักไปวันหนึ่ง
ฮะ
นักไปวันหนึ่ง
หน้าวันไล่วันเลย
รู้สอบถามบางนักมั่งมาดูที่ไหนอ่ะ
อ่า ไม่เดี๋ยวไอ้นี่นี่กำลังไลฟ์สดอยู่
เออ
กำลังไลฟ์สดอยู่
ไหนของที่ได้อ่ะ
มันต้องให้จบก่อนแล้วก็กลับไปดูย้อนหลังได้
เออเอาไปกัน
อ่า
ก็เดี๋ยวได้ดูให้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูให้
เออใช่นี่ไลฟ์สดทางอันนั้น YouTube YouTube
เออเอาไปก่อน ไปถ่ายรูปปลามั่งเลยลูก
นี่ นี่นี่กำลังถ่ายอยู่แม่รอกขายกุ้ง
เออ เออ
ปลาหมึกปู
ปลาหมึกอืม ขายปลาแดง
ปลากระพงนะครับ
ลังเปี้ยปลากระพง
เยอะแยะครับ
ปลานวลจันทร์ ปลาสบะ
เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ
ปลาตาโตปลาทราย
เยอะแยะเดี๋ยว
อันนั้นใหญ่
ผมจะถามไม่รอดทีละราคาแล้วก็
เออ
กุ้งนั้นกี่บาท
นั่นสองร้อย
สองร้อยนะครับกุ้งอะไรอ่ะกุ้งเลี้ยงเนาะ
อืม กุ้งเกลียง
กุ้งเลี้ยงอันนี้ปลาหมึก
อืม ปลาหมึกโลร้อยห้าสิบ
ปลาหมึกร้อยห้าสิบกุ้งสองร้อยนะครับ
อืมปูมา
ปูปูปูม้า
ปูม้าโลร้อยแปดสิบ
ปูม้าโลร้อยแปดสิบ
ปลาโอโลเจ็ดสิบบาท
ปลาโอโลเจ็ดสิบบาท
ปลาแดงแปดสิบ
นี่นี่ใช่ไหมปลาแดง
ปลาทูแขกแปดสิบ
ปลาแดงแปดสิบ
แปดสิบบาท
อันนี้
อันนี้เจ็ดสิบบาท
อันนี้อ๋อนี่เจ็ดสิบอันนี้เจ็ดสิบ
อันนี้เจ็ดสิบ อืม
เนี่ย
อันนั้นแปดสิบ
อ๋อนั่นแปดสิบ
อืม
นี่ปลาขี้ตัง
เอาคิดตังโลห้าสิบบาท
ปลาขี้ตังห้าสิบบาทโอ้มีทอดมันด้วย
อืม เออทอดมันสุดท้ายแล้วแล้วเท่านี้แหละ
ถุงกี่บาทอ่ะ
ถึงสี่สิบ
อ๋อทอดมันถุงละสี่สิบอันนี้เขาเรียกเรียกปลาอะไรเนี่ย
อันนั้นปลาสองเส้ลำมาคนเกิดคนไม่บายกินได้
อ๋อปลาสองซี่
อืม คนเกิดคนไม่บายกินได้
อ๋อปลา อ๋อปลานี่คนคนท้องกินได้คนเกิด
อืมคนท้องคนผ่าเออ
คนผ่าคลอดกินได้ครับ
อืมอืมเออ
ที่นี่เขาเรียกปลาสองซี่
เออปลาสองซี่ไม่ใช่ปลาเป็ดซี่ปลาสองซี่
กี่กี่บาทอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะ ถาดหนึ่งเจ็ดสิบบาท
สาเหตุที่เขาเรียกปลาสองซี่นะครับ
ฟันไปสองซี่
สาเหตุที่เขาเรียกปลาสองซี่ครับ
เออให้ดูฟันด้วย
ฟันมันมีสองซี่นะครับ
อืมปลาสองซี่
อืม ปลาทับทิมเท่าไหร่ไหมเนาะ
สิบโลเก้าสิบบาท
ทับทิมโลเก้าสิบบาท
ปลากระพงตัวร้อยยี่
ปลากระพงตัวร้อยยี่ เนี่ยนวลจันทร์นะ
ยันสองร้อยห้า
โอ้นวลจันทร์ในสองร้อยห้า
ตัวเตี้ยนี่สวยนี่ตัวเตี้ยนี่
โอ้นี่ทูเตี้ย
อืมตัวเตี้ย
กี่บาทอะไม่รู้
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาททูเตี้ยเก้าสิบบาทนะครับ
เอ๊ะมา จุกเลย
นี่นะครับเป็นราคา ปลานะครับ
ปลาสุกๆนะครับ
ของตลาดจะนะนะครับ
อืม
ก็ เข้ามาอุดหนุนแม่รอได้นะครับใครอยู่ละแวกนี้ แม่รอนะครับ
เออไปนอกปลาตะพงนะครับ
ไม่ค่อยกลับบ้านนะครับ
นอนนู่นนอนตลาดครับไม่ค่อยกลับบ้าน
กลับบ้านเวลา ค่ำ
นะครับ
หกเจ็ดโมงนะครับกลับบ้านแล้วก็
กลับเดียวปั๊ม อืม
ตีสี่ตีห้าไม่รอมาเลยนะครับ เรียกได้ว่าอยู่ตลาดมากกว่าอยู่บ้านอีก
เป็นทายาทเลยนะครับเป็นทายาท เป็นทายาทเลย
โอเค เดี๋ยวงั้นขอ เป็นไลฟ์นี้ก่อนนะครับ
อืม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาด้วยนะครับ อ่าเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อต่อไปนะครับ
สั่งรำเลย สั่งไปเลย
สวัสดีครับ
สั่งไปเลย ฟังวงเล็บนะสัมผัสวงเล็บมั่ง